อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 10.2 นะคะ คณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 2 บทที่ 10 จำนวนนับ 21 ถึง 100 เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 43 นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับจำนวนนับ 21 ถึง 30 ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ หน้าแรกก็จะเป็นการโยงเส้นจับคู่นะคะ ภาพแรกก็จะเป็นภาพของไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ภาพนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 22 เป็นเลขแบบนี้นะคะ ก็คือมี 2 กับ 2 22 ก็คือ 20 กับ 2 นั่นเองค่ะ โยงไปหาข้อความที่เขียนว่า 20 กับ 2 นะคะ ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพดอกไม้นะคะ เราก็จะมานับกันค่ะว่ามีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 มี 23 ดอกนะคะ ซึ่ง 23 ในที่นี้ไม่ได้ให้เป็นตัวเลขมา แต่ว่าเป็นตัวหนังสือที่เขียนว่า 23 นั่นเองค่ะ โยงไปหาคำว่า 23 ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพของโบลิ่งนะคะ เป็นแบบเหมือนขวดที่ตั้งเราก็เอาลูกโบลิ่งโยนนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 กลุ่มนี้มี 10 แปลว่าถ้า 2 กลุ่มก็เป็น 20 ใช่ไหมคะ 20 แล้ว 21 22 23 24 25 26 27 มี 27 นะคะ ก็โยงไปหาเลข 27 ที่เป็นเลขไทยด้านล่างได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วก็คือเป็นภาพของร่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 กลุ่มนี้มี 10 คัน มี 3 กลุ่มก็มีร่ม 30 คัน ซึ่งร่ม 30 คันก็จะตรงกับแท่งจำนวนแท่งละ 10 3 แท่งเป็น 30 เท่ากัน โยงไปหากันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าถัดไปต่อได้เลยนะคะ เป็นหน้า 44 ค่ะ หน้านี้นะคะก็ให้เราเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนค่ะ ก่อนที่เราจะเขียนเราก็ต้องมานับก่อนนะคะว่าเรามีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 มี 2 กับ 8 นะคะ เลขอาราบิก เลขไทย 28 ก็จะเป็น 2 ไทยกับ 8 ไทยแบบนี้ค่ะ ตัวหนังสือก็เขียนว่า 28 ค่ะ ไปดูกันในข้อถัดไปได้เลยค่ะ มานับจำนวนเด็กนักเรียนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 เป็น 25 มี 2 กับ 5 ค่ะ แล้วก็เลขไทยก็เป็นเลข 2 ไทยเลข 5 ไทยนะคะ ตัวหนังสือเขียนว่า 25 ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพของบ้านนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ 10 มี 3 แถว แปลว่ามีบ้านทั้งหมด 30 หลังนะคะ ก็เขียนเลขอาราบิกได้เลยค่ะ แล้วก็เลขไทยค่ะ เป็น 3 ไทยกับ 0 ไทย แล้วก็ตัวหนังสือเขียนว่า 30 ค่ะ หน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ 45 ให้เราระบายสีตามรูปที่กำหนดให้ ภาพแรกให้เลข 22 มานะคะ เราก็มาระบายสีให้ได้ 22 รูปนะคะ เราจะสังเกตว่า 1 แถวจะมีลูกอมทั้งหมด 10 รูปนะคะ ก็เท่ากับว่าเราจะต้องระบาย 2 แถวกับอีก 2 รูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราสร้างขอบเขตไว้ก่อน เราจะระบาย 2 แถวกับอีก 2 รูปนี่นะคะ โอเค เรามาระบายกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ใครไม่ทันกดหยุดชั่วคราวไว้ก่อนได้นะคะ ต่อไปเป็นเลขอะไรคะ 28 นั่นเอง 28 ก็จะมี 2 กับ 8 ใช่ไหมคะทีนี้ขอบเขตของเราก็คือจะเป็น 2 แถวกับอีก 8 ภาพเนาะ 2 แถวบนกับอีก 8 ภาพข้างล่างนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็คือเราระบายเกือบหมดเลยยกเว้น 2 ตัวท้ายเนาะ เราก็ระบายเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 และ 28 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ใครไม่ทันกดหยุดชั่วคราวไว้ก่อนได้นะคะ เลข 25 หมายความว่าเราจะต้องระบายสีทั้งหมด 25 รูปใช่ไหมคะ ซึ่งขอบเขตของเราก็จะเป็น 2 แถวบนเต็มๆ แล้วก็แถวล่างแถวที่ 3 อีก 5 รูปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อีก 5 รูปหลังเราจะไม่ระบายเนาะ เราจะระบายแค่ 5 รูปแรกนะคะ ระบายเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ก็ได้ 25 แล้วนะคะ ก็เนื่องจากแอปเปิลเนี่ยก็ต้องมีใบเป็นสีเขียวด้วยเนาะ ต่อไป 29 อันนี้เราระบายเกือบหมดเลย เหลือไว้ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ ก็ระบายเกือบหมดเนาะ ก็นับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ก็เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะในแบบฝึกหัดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ